สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ช่างอูนะคะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำรีวิวปัตตาเลี่ยนยี่ห้อ Barber Brain Black B2 นะคะ BB 108นะคะ ฟังชื่อยี่ห้ออีกทีนะคะ Barber Brain นะคะ ยอดนิยมมาก เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะจำชื่อยี่ห้อรุ่นไม่ได้นะ ให้จำรูปพรรณสันฐานนะคะ เวลาโทรสอบถามข้อมูลนะคะ เนื่องจากปัตตาเลี่ยนนะคะ ที่ทางร้านจำหน่ายนะคะ มีหลายตัวนะคะ รูปพรรณสันฐานส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีดำนะคะ ก็จำรูปพรรณสันฐานว่ามันเป็นสีดำนะ มันยี่ห้ออะไรเป็นเบนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามีคนโทรมาสอบถาม แล้วก็ เนื่องจากจำชื่อรุ่นยี่ห้อไม่ได้นะ ก็ให้ข้อมูลไว้คร่าวๆเนาะอ่ะตัวนี้เรามาดูกันนะคะ มอเตอร์ 6,000 นะคะ ก้านหูปรับ 4 ระดับนะคะ มีฟันรอง นะคะ แถมให้นะคะ ครบชุดหวีน้ำมันแปรงปัด นะคะ วันนี้นะคะ ขออนุญาตคุณศรีสะอางอยู่จังหวัดสุราษฎร์นะ สั่งซื้อเข้ามานะคะ ช่างอุ๊ขออนุญาตแกะเพื่อเช็คสินค้าด้านในนะว่าของแถมฟันรองครบไหมนะคะ ชาร์จไฟเข้าไหม เปิดติดไหม ฟันแนบชิดดีไหมนะคะเรามาดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเปิดนะคะ แกะให้วางบนโต๊ะนะเพื่อนๆ ดึงถาดออกมันเป็นถาดนะ มันไม่ได้มีอะไรซีลมาแน่นหนานะคะ ตรงนี้ไม่ได้ล็อกมานะ เป็นถาดพลาสติกครอบคลุมไว้เฉยนะ แนะนำให้แกะบนโต๊ะปลอดภัยนะคะ จะได้ไม่หล่นเนาะ เราเอาพลาสติกออกนะคะมาดูฟันรองก่อน นี่ฟันรองนะคะ เบอร์ครบถ้วนเลย1 2 3 4นะคะ แล้วก็อะไร5 6มี 0.5 กับ 1.5 ให้พร้อมทั้งหมด 6 ตัวนะคะวางตรงนี้ นะคะ ทั้งหมด 6 ตัวนะ แล้วก็อะไร หวีนะคะ กล่องนี้นะคะ คุณศรีสะอางจะได้หวีสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลทองนะ1ด้าม แล้วก็ ตัวอะแดปเตอร์สายชาร์จนะคะ เรียบร้อยเลย เดี๋ยวช่างอูจะเช็คไฟให้นะ แล้วก็อะไรคู่มือนะคะ แล้วก็ใบรับประกันสินค้านะคะ ก็เขียนให้เรียบร้อยนะคะ น้ำมันแปรงปัดนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวพระเอก กันเลย นะคะ ตัวปัตตาเลี่ยนนะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะคะ ของ Barber Brain นะ รุ่นเดิมนะคะ รุ่นเดียวกันนั่นแหละ แต่เขาพัฒนามาใหม่ ตรงเนี้ยรุ่นเดิมจะเป็นสีดำพลาสติกใช่ไหมคะ อันนี้เขาก็ทำใหม่ให้สะดวกแก่การใช้งาน เรียบหรูมากยิ่งขึ้นนะคะเรามาดูเลยตรงนี้ซีลไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ย เปิดติดนะคะก้านหูปรับ4ระดับนะคะ ก้านเปิดปิดเรียบร้อยนะคะตรงนี้ก็ทำดีไซน์ใหม่เป็นตัวเว้าๆให้นะ ฟันก็แข็งแรงนะคะผ่านการลับคมเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆนะคะสถานะไฟทำงานเห็นไหมคะ ขึ้นสีฟ้านะ คะอ้าวเดี๋ยวเรามาดูวิธีการชาร์จนะคะเดี๋ยวช่างอูจะลองไฟให้ดูนะ ดูนะคะช่างอูจะเสียบไฟนะคะจะลองไฟให้คุณศรีสะอางดูนะเราคว่ำลงนะคะ ชาร์จไฟนะคะสถานะไฟกำลังชาร์จก็เป็นสีแดงนะเพื่อนๆ นะคะพอชาร์จเต็มเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะคะอมเขียวๆนิดๆนะก็คือชาร์จเต็มแล้วเพื่อนๆก็ดึงออกนะคะชาร์จทิ้งไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะ ชาร์จทิ้งไว้เลยใช้ยาวๆได้เลย นะคะ รุ่นนี้นะคะพิเศษซื้อตอนนี้นะเขาขยายนะคะสแกนระยะเวลารับประกันเพิ่มอีก6 เดือนนะตรงนี้นะ เฉพาะรุ่นที่มีสติกเกอร์ QR code นี่นะคะเพื่อนๆก็ ลงไปในนี้ได้เลยนะคะ สแกน QR code แล้วก็ลงไปได้เลย วันนี้นะคะก็ขอขอบคุณคุณพี่ศรีสะอางนะคะที่อยู่สุราษฎร์นะสั่งซื้อปัตตาเลี่ยนเข้ามาเดี๋ยววันนี้จะรีบจัดส่งให้นะคะแล้วก็เช็คอุปกรณ์อะไรก็เรียบร้อยดีนะคะขออนุญาตเช็คความคมใบมีด เลยก็แล้วกันนะคะตรงนี้นะอันนี้เป็นเศษผมจริงๆนะคะทางร้านจัดไว้นะ ก็คมพอดีพอดีนะคะเนื่องจากตัวนี้มันเป็นฟันเฟดด้วยนะ ฟันก็จะคมนะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะฝากปัตตาเลี่ยนรุ่นนี้ไว้ด้วยนะคะราคาย่อมเยานะคะเพียง 2,000 บาทเท่านั้นนะคะเราซับคมแล้วก็จัดส่งฟรีนะคะเคอรี่นะคะให้ถึงหน้าบ้านนะคะไม่มีระบบปลายทางนะเพื่อนๆเนื่องจากมีลูกค้าสั่งซื้อเล่นนะคะเราก็เลยยกเลิกปลายทางไปนะ โอเคลากันไปก่อนนะคะสั่งซื้อกันเข้ามานะคะสอบถามรายละเอียดนะคะได้ที่เบอร์ 0819856234 0625483999 นะคะโทรก็โทรได้ในเวลาเลย 8-9 โมงนะคะจนถึง 1 ทุ่ม นะคะโทรสอบถามข้อมูลได้เลยทางร้านมีปัตตาเลี่ยนนะคะหลายยี่ห้อนะคะหลายแบรนด์หลายราคานะคะให้เพื่อนๆถ้ายังไม่รู้จักปัตตาเลี่ยนเพิ่งจะเริ่มเรียน อยากเริ่มฝึกหัดใช้นะคะ ให้ตั้งงบประมาณไว้ในใจก่อนก็ได้ว่า เรามีงบประมาณเท่าไหร่นะคะถึงเราไม่รู้จักยี่ห้อให้โทรสอบถามผู้ชำนาญการนะคะหรือสอบถามผู้มีประสบการณ์ทางร้านได้เลยว่าผมมีงบเท่านี้ผมจะซื้อปัตตาเลี่ยนตัวไหนดีนะคะสอบถามเข้ามาได้ นะคะ หรือจะเข้ามาเยี่ยมชม จะเข้ามาดูปัตตาเลี่ยนที่ร้านนะคะ ก็ยินดีนะคะ ร้านกำเนิดซาลอนนะคะ ตั้งอยู่ถนนพหลโยธิน 52 นะคะ เข้าซอยมาไม่เกิน 50 เมตรนะ ร้านจะอยู่ขวามือ อาคารพาณิชย์ห้องที่ 6 ข้างหน้ามีป้ายเคอรี่นะคะ เขียนชื่อร้านว่ากำเนิดซาลอนนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณทุกออเดอร์นะคะ ที่สั่งซื้อนะคะ สนับสนุนนะคะ กิจกรรมแล้วก็สนับสนุนรายการดีๆนะ ของทางร้านนะคะ ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ